Hello ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพบกับผม K nnuunn กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แบบกลับมาเล่นเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการสุ่มกาชา สิบเอ็ด ปีครึ่งกันนั่นเอง
Yes.
ก็ผมเข้าเกมมาด้วยหน้าของแซลลี่นะครับแซลลี่ตัวใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ครับเราเข้ามาในระบบกาชาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็อ่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ ประมาณสามทุ่มนะครับ ก็จะมีนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม buff นะครับสำหรับตัวบาวบาวโสมนะครับ บาวหัวไชเท้านะครับ แต่ผมจะสุ่มอันนี้ครับ วันนี้ครับจะมาสุ่ม สิบห้า ใบนะครับนะดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ จริงๆผมอยากได้พวกเจสซิกงเจสสิก้านะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไร ผมมีแค่ตัวกระทงนะที่เคยสุ่มมา เอามา เราจะมาสุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ มาครับ มาดูกันซิว่า เราจะได้อะไรนะฮะ มาลุ้นกันครับตอนนี้นะครับ อืม ก็กดไปแล้วกับรอบแรกนะครับ มาดู และได้ โอ้ ผีจีนครับ มารอบที่สองกันต่อเลยครับ มา ผมอยากได้ตัวที่มันแบบตัวดีๆหน่อยนะ รอบนี้อยากได้แบบบาเรียสมบูรณ์แบบนะรู้สึกว่าที่เป็นนี้มันเก่งอยู่นะ
Yes.
กดที่เผลอ โว้แซนดี้ฮอรัสตัวอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าได้ตัวใหม่มานะ ก็ดีแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ กดที่เผลอใช้ได้อยู่ โอเค รอบนี้น่าจะไม่ต้องกดทีเผลอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสามครั้งแล้วก็รีเกมหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวดีเท่าไหร่ ก็ได้ตัวดีแล้วแต่ว่า โอเค เริ่มตัวเกลือละ โอเค ตอนนี้เรารีกลับมาหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เน็ตหมุนมากๆเลยนะครับ โอเค ผมมาสุ่มกันต่อนะครับ สามครั้งก็พอแล้วรอบนี้ มา จงมา จงมา ตัวดีๆ เมื่อกี้ไม่รู้ดีไหมนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องไปดู skill นะว่ามันดีไหม โอ้หมุนชิดฝา มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะฮะ มาครับเลขมงคลนะครับ เลขมงคลนะครับ อื้อหือ หมุนนานอย่างนี้ ตัวดีหรือเปล่าเนาะ บั๊ก <laughs> ไม่หรอก ตัวดีนั่นแหละ มา ตัวดี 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 ตัว โอ้ ตัวดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ปิโก้ หนึ่ง ก็ไปเล่นด่านปกติได้นะครับ สอง สาม ไป มาอีกแล้วนะครับ เริ่มเกลือแล้วนะตอนนี้นะ แต่ก็อยากได้ตัวใหม่ที่มันไม่ใช่แบบตัวเก่าๆนะครับ ตัวนี้แบบตั้งแต่สมัยผมเล่นเลยนะพิโก้ ผมรู้ว่าบางตัวยังไม่ max แต่ว่ามัน มันได้ตัวซ้ำอะครับ โอ้ เจสสิก้าทีน่า จริงๆผมก็ยังไม่ max นะ ตัวนี้ก็ยังพอเอาไปเล่นได้นะครับ เพราะผมเอาไปเล่น stage วิ่งอยู่ปัจจุบัน โอเค มา จงมา โอมาลึกกึกกึ๋ยเพียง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  และ เริ่มเกลือนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ กดไอ้อื่นไปก่อนนะครับ กด อ่า กด F ไปก่อนทักรอบนะครับ เผื่อได้ตัวดีๆมานะครับ มา โอ้รอสุภาพบุรุษไม่น่าไม่น่าได้ดีนะครับดูทรงละโอเคมาต่อนะครับตอนนี้เหลืออีกแปดครั้งนะฮะ มาดูกันซิว่าจะได้อะไรบ้าง เอาครับตัวที่เผลอโอ้โอเคตัวนี้ไม่มีทีนะครับ จริงๆตัวนี้ ไอ ดี ลองมีแล้วแต่ว่า ไอ ดี หลักยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใช้ได้นะแต่ตัวนี้คล้ายๆแชมเปญเลยนะผมก็ feel มันเหมือนแชมเปญเลยหนึ่งสองสาม สี่กดต่อเลยครับไม่ต้องรออะไรเลยนะฮะ กดที่เผลอเหมือนเดิมนะครับโอ้แซนดี้ช็อกโก้บานาน่านะครับไม่รู้ดีไหม ดูผมจะได้ร่างต้นมาแล้วนะครับ
Yes.
<laughs> น่าจะดีนะ ก็กดทีเผลอได้อยู่นะสูตรรอบนี้ กดทีเผลออีกรอบดีไหมไม่เอาดีกว่ารอบนี้รอดีกว่า เอากดทีเผลอตรงนี้โอ้มายากลไฟนี่ไงไม่น่ากดเลย <laughs> มาครับขอตัวใหม่ๆนะครับจริงๆก็ได้ตัวใหม่มาค่อนข้างพอใจนะครับตอนนี้ แต่ผมอยากได้เจสสิก้านะครับจริงๆหรือว่าพวกมูลคุณนายอะไรเงี้ย โอ้แมวกวักนะครับโอ้แมวกวักขอให้แบบ ขอของดีๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่ผมได้แมวกวักผมไม่ค่อยได้ตัวดีแล้วนะ ไม่เอาดาวินชีนะแต่ว่าเพื่อน ไม่เอาดาวินชีนะครับ โอ้ยมายากลไฟมาสองรอบเนาะอะไรเนี่ย มายากลไฟอะไรจะมาสองรอบชอบจังเหรอชอบผมเหรอครับกดที่เผลอเหมือนเดิมโอ้แชมเปญโอ้โห โอ้แชมเปญผมแม็กละ <laughs> แชมเปญผมแม็กแล้วอะครับ โอเคนะ และตัวที่ได้ก็คือปิโก้อีกละมา โอเครอบสุดท้ายนะครับตอนนี้นะของคลิปในวันนี้นะฮะมาดูซิว่า จะได้ตัวไหนนะครับในนี้ผมไม่มีแค่ปลากระทงเองมั้งตัวอื่นมีขอในนี้สักตัวได้ไหม อ่าผมขอในนี้สักตัวหน่อย ในนี้มันค่อนข้างดีอะครับ มาครับมา จงมา อืมสิงสถิตอยู่กับข้าเถิด สีฟ้าอีกแล้วนะสีฟ้ามาไม่ค่อยดีนะ โอ้คนนี้แม่มดผมรู้สึกผมตัวตัวนี้ผมจะมีแล้วนะครับ โอเคครับก็ จบไปแล้วนะสำหรับอ่าการสุ่มอ่าสิบห้าตั๋ว ของอีเวนต์นี้นะครับก็ ตัวที่ได้มาวันนี้ก็จะมี นี่ครับก็จะมีนี่ครับอ่าโพนี่แม่มดฝึกหัดนะครับพิโก้นะครับรู้สึกว่าจะได้มาสองตัวแชมเปญนะครับมายากลไฟก็ได้มาสองตัวนะครับตัวนี้นะครับช็อกโก้บานาน่านะฮะ ไม่รู้เก่งไหมนะไม่แน่ใจเหมือนกันตัวไหนเก่งก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไร แล้วก็มือคีย์บอร์ดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็อาทีน่านะครับ เนี่ยตัวนี้แซลลี่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปต่อไปของ linerangers จะเป็นอะไรหรือว่าคลิปของช่องนี้จะเป็นอะไรต่อก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ K nnuunn ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบายเจอกันครับทุกคน